นามบินแล้ว อยู่สนามบินแล้วพี่น้องเพิ่งตื่นนอนตัว อันป้าเพิ่นมาส่งกับแม่เพิ่นมาส่งครับพี่น้องกระเป๋าใครนี่โอ้ยกระเป๋าลาบูบูใครนี่ กระเป๋าสีเหลืองหนึ่งใบแล้วก็ มีลาบูบูหนึ่งอันใช่ไหมครับ ใช่ไหมลูก <laughs> อันผู้รอหลายผู้ที่หลักแต่งตัวแต่งกายมาน่ะ หล่อมากแต่งตัวแต่งกายมาหล่อมากนะครับพี่น้องครับ
เพิ่งตื่นครับผม
เพิ่งตื่นนอนก็เลยเป็นสลืมสลือหน่อยนิดนึงนะครับทีนี้ก็จะไปอุดรกันแต่ว่าตามจริงอ่ะจองไฟบ่ายโมง อาจเกิดสุดวิสัย
บ่ายโมงอะไร11 โมง
ตามจริงจะจองไฟ11 โมง ปรากฏว่าขึ้นเครื่องบินไม่ทันมายุ่งมาย่อยกันหลายๆอย่างพี่น้องหลายๆอย่างนั่นมาละก็เลยตกเครื่องบิน ตกเครื่องบินก็ต้องจองตั๋วใหม่ จองตั๋วใหม่กับน้องลาบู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 
ก็เลยได้บินตอนเย็น
ใช่ก็เลยจองตั๋วเครื่องบินใหม่จองประมาณบ่ายสามเห็นปะ
บ่ายสามครึ่ง
บ่ายสามบ่ายสี่เปล่าจะไปอะไรล่ะพี่น้องเพราะว่าหลังบ่ายสามมาละบอกไปเลยดอกเพราะว่าเดี๋ยว FC จะไปดักทำลายร่างกายพี่แบบพี่เล่น เพราะว่าบ่ายสามบ่ายสี่แบบพี่น้องไปลงอุดรประมาณนั้นล่ะ เพราะว่าตกเครื่องบินตกขมะตกขมะเครื่องบิน โอ้ยกระเป๋าผู้ใดบ้าง
ขึ้นก็ขึ้นผิด ขึ้นก็ขึ้นผิดมาถึงก็ยังไม่ทันอีก
ขึ้นเครื่องผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับพี่น้องเพราะเป็นอย่าง เราก็ไปนั่งเล่นช้อปปิ้งรอเขาก็ไปช้อปปิ้งรอก็ไปอีกหน่อยนะลูกเนาะ สวัสดีครับยังสวัสดีครับ FC ยังครับผมยังครับผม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 
สวัสดีครับ
สวัสดีแล้วเด้อโอ้ยน้องก็กินบัดนี้น้องเกียวก็จะกินด้วยเด้อบัดนี้เด้อ ปาด กินเก่งเลยว่ะ นอนกินบ่เนี่ย ข้างกิน ลุกขึ้นดีเอาลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นดีๆ ระหว่างรอขึ้นเครื่องบินกลับมาบ้านมากินข้าวผัด เมนูรังสรรค์คิดไม่ออกบอกข้าวผัด ข้าวผัดข้าวผัด กินไปฟังเพลงไปน้ำ ฟังกาบกาบไปน้ำ อ้าว
ตื่นละ
เยายัง อะไรอ่ะใครอ่ะเอาน้องจะกินก่อนน้องกินก่อนคำหนึ่งอ้าวบัดทีนี้น้องโตเกียวก็จะกินตามแล้วเด้อ
มองหน้า
<laughs> เสียบหลาย เสียบหลายเอาแล้วบุกไหมเลยอันหนังไม่เงิน โอเค
เขาร้องเพลงเฉย อืม อืม
ขวดน้ำนี่ มันมีเอาน้ำธรรมดา อันข้อน้ำในขวดมันบ่เห็นนะ ถึงเวลาหรือยัง แก้วก็ดีเอาแก้วแบบสำหรับมีไหม กระโดดไปมา หมดยางหมดปากยาง
อ่า
หมดปากยังครับถึงเวลายัง น้องกินเด้อน้องกินเก่งๆจะได้แข็งแรงใครจะกินต่อยกมือขึ้น ใครกินต่อยกมือขึ้น โอเค โอ้ยน้องก็กินน้องก็กินไอ้ก็กินตัวนี้ น้องก็กินน้องชื่ออะไรนี่ น้องชื่ออะไรครับ น้องมีชื่อไหม มีชื่ออะไร ชื่อน้องอะไรเอ่ย เขาพัดจากกันนาหมู่บ้าน พูดนะ เด้อดึงเด้อดึง น้องกินน้ำไหมล่ะ น้องกินน้ำก่อนคำหนึ่งโอ้มันจะติดคอน้องโอ้ยเอา น้องคนนี้กินไหมถ้ากินยกมือขึ้นเลยเร็ว โอเค มันทำหัวผุบผุบโผโผ อ้าวคำต่อไปเด้อทีนี้เด้อ เอาน้องเอาน้ำอีกไหม ใครเอาน้ำยกมือขึ้นเลย โอ้ยมียกมือขึ้นหรือยัง ไม่เห็นมือเลย ไหนล่ะมือน่ะ ยกมือยังอ่ะ โอเค
โอ้ โห
เอาหน้าขึ้นนิดนึง ผมมีเกี่ยวเด็กหน่อยพี่น้องประมาณบ้านในสื่อ
น้ำ
เอากินน้ำเก่งแก
คือบอกเก่งแต่ว่า อุ้ย
โอเค
ไลน์แมนโทรมามันจะตัดเสียงไหมวะ
อยู่นั่นแล้วมันห้อยอยู่นั่นแล้ว
ให้มันโทรมาอีกคน
อ้าวน้องปั๊ม น้องปั๊ม โว้ย กิ้งแล้วว่ะ ผมมันจะได้เนียนบ่
อืม
มึงสั่งสองอย่างบ่
หลงสั่ง เอาร้องเพลง
บาย บาย บาย
ปีหนึ่งยังว่าเป็นเถอะเบ้าเป็นเถอะ โอ
ร้องได้ทุกเพลงอะ
้ยเนาะ อ้าว ยำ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  โอ้ยยำก็
อืม
เอาน้องเอาเร็วอีกคำหนึ่ง เอาน้องจะต้องกินยาแล้วน้องต้องกินข้าวก่อนทีนี้ใครอยากกินอีก หมดปากหรือยังเนาะ
ดังต้นไม้น้อยๆที่รอคอยแสงตะวัน เปรียบเหมือนดังตัวฉัน จะฝ่าฟันให้ถึงจุดหมาย บนเส้นทางเดินระหงระเหินแม้ไกลปลายทาง กับหัวใจที่ยังเปราะบางเปลี่ยนด้วยความหวังใจสั่งต้องรอ ก้าวเดินบนทางฝัน สักวันคงจะได้ดี ลูกชายของพ่อคนนี้ จะเอาดีให้พ่อ จะอดจะทนต่อคำว่าจนจะไม่ยอมท้อ จะเก็บออมคำว่ารอเป็นคำว่าท้อให้เป็นแรงใจ จะเอาดวงตะวันมากลั่นความฝันให้กลายเป็นจริง จะเอาคำว่าแพ้ไปเก็บไปทิ้งให้ห่างใจตัวเอง ดาวที่อยู่แสนไกลจะเก็บมาไว้ให้ได้บนหิ้ง จะถักจะทอให้ฝันเป็นจริงด้วยหัวใจด้วยแรงแห่งสองมือ ฝันและหวังเจ้าเอ๋ยอย่าได้เลือนลบเลยจากใจ รักศรัทธาคงไว้ นำพาไปสู่ความจริง จะเหนื่อยแค่ไหนลำบากอย่างไร จะไม่ยอมทิ้ง ลมหายใจยังไม่หยุดนิ่งจะสู้ยังสิงให้ถึงเส้นชัย จะเอาดวงตะวัน มากลั่นความฝันให้กลาย นจริง จะเอาคำว่าแพ้ไปเก็บไปทิ้ง ให้ห่างที่ตัวเอง ดาวที่อยู่แสนไกลจะเก็บมาไว้ให้ได้บนหิ้ง จะถักจะทอให้ฝันเป็นจริงด้วยหัวใจด้วยแรงแห่งสองมือ ฝันและหวังเจ้าเอ๋ยอย่าได้เลือนลบเลยจากใจ รักศรัทธาคงไว้ นำพาไปสู่ความจริง จะเหนื่อยแค่ไหนลำบากอย่างไร จะไม่ยอมทิ้ง ลมหายใจยังไม่หยุดนิ่งจะสู้อย่างสิงให้ถึงเส้นชัย ลมหายใจยังไม่หยุดนิ่งจะสู้อย่างสิง ให้พอภูมิใจ